เอาละค่ะวันนี้เราก็มาที่ตลาดไนท์บาซาร์นะคะแปดริ้วบ้านเรานะคะ ก็มีไข่นกกระทงนกกระทานะคะ แล้วก็น้ำส้มปั่นร้านนี้เด็ดมากนะคะ ก็เดิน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 มีแต่ของกินไก่กงน่ากินมาก แล้วก็มีเสื้อผงเสื้อผ้ามีของให้เลือกซื้อหลากหลายนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านน้ำปงน้ำปั่นนะจ๊ะน้ำแตงโมปงแตงโมปั่นนี่ก็เมนูที่เราสั่งคือน้ำแตงมังโป่งเอ้ยน้ำแตงโมปั่นค่ะก็ปั่นปั่นปั่นแก้วนี้แก้วก็เอา ชิมอุ๊ยสดชื่นแล้วก็มาถึงร้านไอติมทอดนะคะ ก็ทอดทอดทอดอันละ30 บาทซับมันซับมันเอาซับมันนะเอาทบปงท็อปปิ้งราดโรยเอาชิม อร่อยนะคะ แล้วก็เดิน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 นะคะ โอ้ยที่นี่มันน่าเดินมาก อยากให้ทุกคนมาลองเดินของกินเยอะแยะไปหมดนะคะ ที่นี่ใหญ่พอสมควรนะอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะจ๊ะของกินเยอะแยะมากมาย ไก่โก้นะจ๊ะก็กลับบ้านก่อนนะพอดีแม่โทรตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์เราด้วยนะ